มาออกแล้ว ขณะนี้ เผือกสยามเป็นตัวนำขณะนี้เผือกสยามเป็นตัวนำเอ็นไวโรเป็นตัวที่สอง วินเทอร์กรีนที่สาม ดากอนปลายที่สี่ ที่โค้งป้ายเก้า เอ็นไวโรเป็นตัวนำเผือกสยามเป็นตัวที่สอง ที่ป้ายแปด เอ็นไวโร เป็นตัวนำอยู่ถัดไปเป็น เผือกสยาม ถัดไปเป็นดากอนปลายวินเทอร์กรีนและตาลเงิน ที่โค้งป้ายเจ็ดเอ็นไวโรเป็นตัวนำแล้ว ตาลเงินเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สอง ดากอนไฟที่สาม วินเทอร์กรีนที่สี่ ที่ป้ายหกจะออกทางตรง เอ็นไวโรเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยตาลเงิน ขณะนี้ ตาลเงินเป็นตัวนำแล้วเอ็นไวโรเป็นตัวที่สอง ดากอนปลายที่สามวินเทอร์กรีนที่สี่โทมาดี้ที่ห้า